กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับแฮปช่องแฮม SO Gamer กันอีกแล้วนะครับแล้วนี้เกมรถเหยียบหัว EP 2 นะครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะทำ intro ใส่ในคลิปนะครับโอเคมา
โอ้โห
มันเป็นเกมที่อยู่นานนะครับ มาเลยมาเลย ตายเองแน่ ไอ้หัวร้อน มั้ง มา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 
เอาพี่อย่าเพิ่งชี้มันแหลกแหลกแหลก
มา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 
เอา
เมื่อกี้กูตกลงเอง
ไม่พี่เอาพี่
อ้าว เฮ้ย มันมีตรงนี้รออยู่
มันที่เก็บอะ
แผะ ขออีกแต้มเดียวขออีกแต้มเดียวพระเจ้า ฟัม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  มึงอย่ามามึงอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมา โอเคโอเคโอเคไป โอเคเอานี้ละเป็นรอบตัดสิน
ตัดสินมา
มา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  เรียบร้อยนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ จะมี3แต้มด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดใครได้ถ้าเกิดใครชนะสามก่อนคนนั้นชนะนะครับมาเริ่มเลย
เดี๋ยว
2 1 โอเค ต้มเปิดก่อนได้เปรียบ บอกอยู่ด้วย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้นะครับผมว่าเปิดก่อนได้เปรียบ ล้มตายครับ โอเคชนะสองตาครับ
แต่ว่าพี่
เกมนี้มันก็อาจจะ
เอากดไม่ได้กดไม่ได้เดี๋ยวค้างมันค้าง
เร็ว แล้ว ต้องรอน้องผมนะครับ กดกากบาทไปดิ
กดแล้วมันไม่ว่า เดี๋ยวสมมติ
โอ้ย
มัน
เครื่องน้องผมมันกากมากครับ
ค้าง กากมากจริงๆเฮ้ย
มา
ไอ้
เริ่มเลย
มา
โอเค
มันซุปเปอร์คอดี้เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้จ้า
ไปมาเลย เอาไอ้แม่หัวล็อก
เฮ้ยแหละ
ช่วยไม่ได้
อย่าเฮ้ย
ช่วยไม่ได้ ไอ้เจ้าเองมันกระเอง
อุ้ย
โว้
รถอะไรวะเนี่ย รถมันแรงมากเลยเนาะพี่เนาะ
เฮ้ยอย่าบินอันนี้มันจาน โอ้ยบอกว่าอย่าบินดิ
เฮ้ยโอ้
อีกตาเดียวอีกตาเดียวอีกตาเดียว
หามากเลย
เย้เรียบร้อยจบคลิป
แค่นี้แหละ
กราบสวัสดีโอเคนะครับก็ขอลากันไปก่อนที่นี้นะครับกับเกมรถเหยียบหัวนะครับและใครจะให้เล่นเกมรถเหยียบหัวแบบบทลงโทษนะครับก็บอกมานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบบทลงโทษนะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยครับว่าจะทำอะไรว่าใครจะชนะโอเคนะครับบ๊ายบายลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย